มีเที่ยวกี่ที่อ่ะ
มีลงเหือทำน้ำทำสร้างลากูนคืออาหาร
อ๋อลากูดมีอาหารด้วย
อืม
คนละห้าร้อย
ห้าร้อย
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
แคนูแคนูด้วยใช่ป่ะ
สี่โมงเย็น อืม
คายักด้วย
อ่าเรามาจองทัวร์นะมันจะอยู่ตรง
เอาตกลงแพ็กเกจ
ใกล้ๆใกล้ๆที่พักนะเราเอาไปแพ็กเกจสี่ไหมใช่ไหม
แพ็กเกจสี่ใช่ไหมคะ มี
สี่
มีถ้ำช้างมีคายัก มีถ้ำนางนางฟ้าใช่ไหมแล้วก็บุรากูน
อืม
แล้วก็อาหารกลางวันเป็นอะไรอะคะ
ข้าวผัดบาร์บีคิว
ข้าวผัดบาร์บีคิว
อ่า นี่นะเจ้านี้ที่เราจองนะครับ เออ ตามคนเสื้อเหลือง อ๋อเดินตาม คนถือหมู อันนี้ก็เรามาถึงจุดแรกแล้วนะครับ เขาให้เราลงนะเพื่อรอเขาเดี๋ยวเสร็จ ทีมงานนะครับ นี่เขาก็จะมีถุงกันน้ำกันเปียกนะครับมาให้เราด้วย โอเคครับอันนี้เดี๋ยวเตรียมตัวให้หมวกด้วย ไปแล้วนะครับ
ไม่ได้
ต้องช้อนกันนะครับต้องเอาขาช้อนกันนะครับแบบนี้นะ
อันนี้คือปุ๊บเราเทคนิค
เอาจริงเหรอเก่งนะนี่
ระวังนะตั้มระวังหัวนะตั้ม
ครับครับ สวยอ่ะ สวยจังเลย เออที่สุดเนี่ยครับครับโอเคครับจับอยู่ มันจะเป็นถ้ำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมือเราต้องจับอันนี้ไว้นะอันนี้มือผมนะครับต้องจับไว้ เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะครับ เนี่ยอยู่ตรงหน้าผมเลยนะ สุดนะเขาจะให้เราลงเดินนะครับเพื่อนๆนี่มันต้องยืนแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เรา เอาเขียนไปด้วยเขียนของตัวเองไว้ด้วยเหรอ อ๋อโอเค โอเค ขอบคุณครับ อ๋อเนี่ยเหรอครับ มันสะท้อนแสง โอเค ออกแล้วครับเพื่อนๆ สนุกมากเลย <laughs> สองคนสุดท้าย นี่น้ำเย็นสบาย มันไม่ถึงกับหนาวมากเลยนะ
แขนลา
เพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยอะคือเขาเปิดเพลงนะนะ แล้วตรงนี้เป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟนะครับ อ่าเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเราไปนั่งรอที่รถดีกว่านะครับ ไปไปที่เที่ยวต่อไปนะครับ
เกือบเกือบชั่วโมงเฉพาะยังไม่ลงเรือนะ
ตรงนี้คือถ้ำช้างนะครับ ตรงนี้นะเพื่อ
เดี๋ยวไปนมัสการ
นี่นะครับก็จะเป็นถ้ำนะ โทษทีนึกว่าอันนั้นกรุ๊ปเดียวเรา สวยนะ อันนี้คือจุดที่เขาจะปล่อยเราลงน้ำนะครับ
ที่เรา
เขากำลังเอาเรือลงให้นะครับ
มันลงร่องมันจะไม่เมื่อยเอ๊
เออโอเคครับ เริ่มสตาร์ทแล้วนะ ตอนนี้บ่ายโมงนะ เขาบอกใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ ตรงนี้นะน้ำเชี่ยวหน่อย ตรงนี้เจอแก่งอีกแล้ว อ่า ตรงนี้จะมีคลื่นนิดหน่อยนะครับ ดูวิวด้านหลังนะ โอ้โห เรือติดหินครับ
ลุยดีกว่าลงเขาย่ำ จำปาทองการ์เด้นรีสอร์ท
โอ้โห เก่งมาก ตรงนี้เขาบอกน่ากลัวที่สุด <laughs> ให้ปล่อยใช่ป่ะ ไม่ต้องพายใช่ป่ะ
ไม่ก็พอ
โดนแล้วระวัง เรียบร้อย โอ้ตรงนี้น้ำ น้ำอย่าง โอ้ แกนแคนยอนอย่างดีนี่เอง โอ้ ก็ดีนะ แต่เราก็ผ่านไปได้นะครับ โอ้โหเคน้ำ
จับให้อยู่
เจอน้ำวนอีกแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่นี่จับให้อยู่
ตรงนี้สวยมากเลยโหผมชอบวังเวียงจริงๆนะ มีสะพานแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ ที่ฝั่งโน้นเป็นร้านอาหารนะครับ ติดละครับติดติดติด
มาเลยอ่ะพี่มด ลงมาเลยเพราะว่ามันมันยังติด อะไรอ่ะ อ๋อสาลาย
เขาหาสาหร่ายครับ
ตีนปลาย
อ่าถึงแล้วนะ อ่าเรียบร้อยนะประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับ เราก็มาจอดเรือที่นี่นะ
อ่ะโอเคกินเลยจ้า
อ่า อาหารกลางวันเป็นข้าวผัดข้าวผัดไข่เนาะ ใช่ปะ
ก็ใส่ไข่ใส่
ข้าวผัดผัก <laughs>
ตกลงเจอน้อง
แล้วก็มีขนมปังอันนี้ขนมปังอะไร
อ๋อ
ขนมปังขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็มีบาร์บีคิวให้
ฝรั่ง
คือแข็งปักเลย
แบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้ มาถึงลากูนนะครับ ปลาเต็มเลยอ่ะ ดูดิ ปลาเราเข้าไปดูถ้ำ ขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ เป็นทาง ทางชันเหมือนกันนะครับ ว้าว ว่าถ้าขึ้นไปอ่ะมันจะสูงมันจะชันกว่านี้อีกฮะเพื่อนๆ
เออเราอยากไปแต่ไม่เอาดีกว่าเพราะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราจะต้องอีกประมาณสิบนาทีเราต้องกลับแล้วครับก็เลย
เราต้องรีบกลับใช่
ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นไปถ่าย ถึงล่างสุดแล้วนะครับ เมื่อยขามากเลย เพราะว่าเมื่อกี้พายเรือคายักด้วยโอ้โหชั่วโมงกว่าๆนะฮะ
หมดแรงกับเรือ
ตอนนี้ปวดเข่าด้วย
เด็กหันหลังให้
โอ้โห โอ้ย
สถานที่จอดรถนะ
ลองไหม
อืม
นี่ที่พักผมนะ
เอง ต้องมาถ่ายตอนอยู่ข้างล่างอ่ะ สะพานแดงอยู่แถวบ้าน บิวแม่อะไร
น้ำซอง ดื่มน้ำซอง
ดื่มน้ำซองเหรอ
อ๋อที่เราผ่านตรงนี้ที่มันเป็นไอ้นี่เนาะ
ใช่ ใช่ ได้ถ่ายข้างล่างด้วย
หัวเหล็กหัวเหล็ก
เนี่ยขวามือเนี่ย ร้านเนี้ยแหละ
ปิดแล้วเหรอ
ใช่
ปูนไม้ปูไม้
bye bye โอเคจบคลิปแล้วนะ เขาบอกว่าวิวสวยแล้วก็กาแฟอร่อยนะ โอ้บรรยากาศดีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย มันชื่อร้านนะคูไม้ มีแต่เครื่องดื่มนะครับไม่ได้มีอาหารนะ
ภูไม้
ผมสั่งเป็นอ่าลาเต้กับส้มนะครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมกำลังจะกลับที่พักนะครับตอนนี้ประมาณหกโมงได้ไหม ห้าโมง
ห้าโมงสี่
สี่สิบเอ็ดนะครับ
เขาไม่ปิด
นะเราสั่งโรตีกินกันนะครับ ตรงนี้ก็มีหลายร้านเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้ราคา
อันนี้สองหมื่น
สามสิบบาท อันนี้อันแรก
อ๋อ อันแรกเหรอหมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่น ห้ากีบ
X X มิว
ประมาณสามสิบบาทนะอันนี้นูเทลล่านะ อันนี้สองหมื่นห้าใช่ป่ะ
เออ ใช่ใช่
ก็ประมาณ
เอ้ยอันนี้สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นโทษครับสองหมื่น
อันนี้สองหมื่นอันนั้นหมื่นห้า
สองหมื่นก็สี่สิบบาท ผมสั่งโอวัลติน ร้อนเพิ่มนะครับอันนี้ แก้วละหมื่นห้านะก็ประมาณสามสิบบาทนะ